สวัสดีครับ สวัสดีกับช่องชูชิเอเทนนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งรถอัดฟางนะครับ ไม่แกะกล่องนะครับผม เบิ่งพี่น้อง การทำงานของรถอัดฟางครับ ไม่แกะกล่องครับ สองอันนี้รวมกันล้านกว่านะครับ สภาพไม่เยี่ยมครับผม สำหรับรถอัดฟางนะครับ อัดฟางกันอยู่ที่ก้อนละ ก้อนละสิบบาทนะครับพี่น้อง ก้อนใหญ่ๆ หนึ่ง รถเกี่ยวเกี่ยวแล้วรถฟางอัดตามก้นเลยพี่น้อง สำหรับรถอัดฟางคูโบต้านะครับ รถอัดฟางคูโบต้าไม่แกะกล่องนะครับ การทำงานของเขานะครับ อัดออกมาเป็นแท่งอย่างนี้เลยนะครับอัดออกมาเป็นแท่งอย่างนี้เลยครับ ก้อนละสิบบาทเด้อพี่น้อง ขาอัดฟาง นี่ เป็นไดล่ะเป็นไดล่ะ สะดวกสบายวะ ระบบตัดเชือกอัตโนมัตินะครับนี่ โอ้ไงพี่น้องไงเฟี้ยง นี่ บ่ต้องไปกองเฟี้ยงคือสมัยเก่าให้ยุ่งยากแล้วครับพี่น้อง เอาไปเก็บได้ง่ายๆเลยนะครับขนง่ายครับเอาขึ้นรถ อีแตกไปเลย นี่ สะดวกสบายครับพี่น้อง สมัยใหม่ บ่ต้องหอบเฟี้ยงไปกองให้ยุ่งยากอีกต่อไปนะครับ สำหรับรถ ไถคูโบต้ากับรถอัดฟางคูโบต้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่องชูชิเอเทนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ